อาจารย์ลิง ฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอรักใหม่ไฟแรงเวอร์คือราศี มีคนถูกนะครับ
พี่ว่าผัดไทย
เมษครับ
เต๋า เต๋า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 
อันแน่
เพราะดาวเคลื่อนเดือนย้ายสรรพสิ่งจึงเปลี่ยนแปลงราศีเมษที่ร้อนแรงช่วงนี้จึงมีเกณฑ์เจอรักใหม่ไฟแรงเวอร์เพราะในหลายปีที่ผ่านมาดาวเสาร์บ้างราหูบ้างโคจรเล็งชะตาของชาวราศีเมษทำให้เป็นคู่รักคู่ร้างพัดพรากมีปัญหาลักเสื่อมลักจางนับตั้งแต่ประมาณสิบสองมกราคมถึงสิบสองมีนาคมเป็นจังหวะแรกและยาวไปประมาณสักสงกรานต์รักใหม่ที่ไฟแรงคือหมายถึงว่าฉิบฉับปุ๊บปั๊บได้โชคหรือปุ๊บปั๊บแต่งงานปุ๊บปั๊บท้องเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณก็พิจารณาดูให้ดีเพราะคนที่จะมาเป็นคู่หรือเจอรักนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องอยู่กันทั้งชีวิตนะคุณที่เกิดในราศีเมษนะครับมีเกณฑ์เจอนะคบกันยาวๆอย่าคบไวเพราะมันมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลแปรไปเพราะมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดใครปรารถนาที่จะมีรักมากมายถูกคนรักก็ไปสักการะขอพรจากปู่ศรีสุโธนคราชที่คำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ไปทำบุญที่วัดสิริสุโธร่วมกับคนรักของเราหรือไปทำบุญและอธิษฐานให้เจอคนรักถ้ากรุงเทพก็ไปที่วัดเจ้าอามที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอรักใหม่ไฟแรงเวอร์ได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ